สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามช่อง YouTube ของ เอ่อช่อง <coughs> คุยสบายๆกับนายธนเดชนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ เข้าสู่ อี พี ที่สิบเอ็ดแล้ว นะ ผมว่าเนื้อหาแล้วก็เรื่องเล่าต่างๆที่เอามาคุยกันเนี่ยก็ จะเกี่ยวกับ วงการพระเครื่องเรา นะฮะ ซึ่งอาจจะมีประโยชน์บ้าง ไม่มากก็น้อย นะครับในมุมมองของผม การเสนอ แนวคิดหรือข้อมูลบางเรื่อง นะครับ ซึ่งผู้กระทำคลิปขึ้นมาอย่างผมเนี่ย ก็ไม่มีวัตถุประสงค์ที่จะไป ดูแคลน หรือว่าไปเหยียดหยามไป อะไรอ่ะ มูลลี่ ใครๆ ทั้งนั้นนะครับเราทำก็เป็นสิทธิที่เราทำได้แล้วก็ทำไปอะไรที่มันเป็นประโยชน์ท่านก็รับชม แล้วก็ แชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆ ได้ดูกันเยอะๆ คือพระเนี่ย นะครับ การดูนะฮะ การเก็บ หรือการ พิจารณาก็แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคน แล้วแต่มุมมองแต่ละคน <coughs> ยิ่ง เป็นพระที่มีมูลค่ามีราคา นะฮะ มันก็ย่อมจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไป ซึ่งนะครับอันนี้พูดจากใจผมนะพูดจากใจผมนะ ผมว่าก็เพื่อผลประโยชน์ของ กลุ่มก้อนตัวเอง นะครับ ซะส่วนใหญ่ แต่อย่างไรก็ตามนะ แต่อย่างไรก็ตาม ผมก็อยากให้ กลุ่มเหล่านี้เนี่ยนะครับหรือบุคคลใดก็แล้วแต่ที่ เผยแผ่ออกมาเนี่ย ก็ อยากจะให้ท่าน พูดในเชิงเป็นกลางๆกันอย่าโจมตีกันอย่าไปมูลลี่กัน นะครับข้อเท็จจริงเนี่ยมันพิสูจน์กันได้อยู่แล้ว ว่าของใครดีใครไม่ดีใครแท้ไม่แท้ นะครับ มันพิสูจน์กันได้อยู่แล้ว ถึงบอกว่า การบรรยายของผมหรือการทำคลิปของผมเนี่ย ผมก็ เอาพระมาให้ท่านพิจารณา แต่ละแบบแต่ละแบบแท้เก๊ผมบอกแล้วไงว่าผมดูในแนวของผมผมชอบของผมแบบเนี้ย ผมก็เก็บ ใครจะว่ายังไงก็ สุดแล้วแต่ มันเป็นสิทธิของบุคคลแต่ละบุคคล ถูกไหมครับ เอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยมันเราก็มาคุยกันนะสิ่งที่ วงการพระของเราเนี่ยได้ยินกันบ่อยๆบ่อยๆ นะ เวลาเราจะไป ซื้อพระเราไปเช่าพระตามห้างตาม ศูนย์การค้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ เพื่อนๆก็จะเห็นนะมีคนยืนอยู่ในหน้าตู้ ตู้พระตู้พระตู้นะไปเยอะแยะไปหมดอะ ยิ่งพันทิพย์หรือว่าห้างใหญ่ๆหรืออะไรแล้วแต่ เสียรังสิตศูนย์ภาคใต้อะไรแล้วก็เราก็เห็นตู้ตั้งกันยาวเหยียดไปหมดเลยเยอะแยะไปหมด ยิ่งพันทิพย์แล้วก็ คือ มันเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งอะ ที่ผมว่า นะ ก็ น่าสนับสนุนนะมันก็เป็นเรื่องของการทำมาหากินที่สุจริตน่ะ คุณมีของคุณมีทุน นะครับคุณก็สามารถที่จะ ประกอบอาชีพแบบนี้ได้ นะ ซึ่งคนไหนที่เขาประกอบอาชีพด้วยความสุจริต ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมานะ ทำมาค้าขายถูกต้องเขาก็อยู่ได้นาน ถูกไหมครับอยู่ได้เป็นห้าปีสิบปียี่สิบปีร้อยสามสี่ห้าสิบปีจนกระทั่งถึงชั่วอายุของเขาเพราะ เขาทำด้วยความถูกต้องไงเขาทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ แต่ถ้าบุคคลใดนะฮะเข้ามาอยู่ในวงการพระเครื่องและเพื่อหาผลประโยชน์เพื่อหาผลกำไร ก็อยู่ได้ไม่นาน ถูกไหม มีการหลอกลวงกันมีการ นะเอาผ้าไปขายเอาอะไรนี่จ่ายเช็คเช็คเด้งอะไรนี่เพื่อนเพื่อนก็ได้ยินกันมาบ้างแล้วนะ แต่วันนี้ผมก็จะมาคุยกันในเรื่องคำว่า เด็กหน้าตู้ เด็กหน้าตู้ คือบุคคลพวกนี้นะครับท่านดูบางทีเราก็ เหมือนเขาเป็นคนไม่มีเขาเรียกว่าด้อยค่าเขาบางคนเฮ้ยบางคนมีนะบางคนผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บางคนไปด่าไปไอ้เด็กหน้าตู้เมื่อวานซืนมั่งมึงเพิ่งอะไรไม่รู้เรื่องมาเป็นกรรมการ คือไอ้คำพูดอย่างเงี้ยมันเหมือนกับดูแคลนกันไง เหยียดเขาไง แต่จริงๆแล้วนะฮะคำว่าเด็กหน้าตู้เนี่ยบางทีเขาก็อาจจะมีความรู้มากกว่าเราก็ได้ อาจจะรู้เรื่องพระประเภทนั้นๆเนี่ยนะ มากกว่าเราก็ได้ เพราะอะไรเพราะเขาอาจจะมีคนเอาพระมาปล่อยมาเจอเขาก็จะเจอเจอเจออะไรมากมายหลายกว่ามากกว่าเราอีก ผมว่าพวกนี้อนาคตก็อาจจะเป็นเซียนพระใหญ่หรือเป็นมีธุรกิจใหญ่กว่าเราก็ได้เนี่ยคือข้อเท็จจริงที่มันน่าจะเกิดขึ้น บางคนก็ไปดูแคลนเขาทั้งๆพวกนี้นะครับมันเป็นอาชีพนะสมมติว่าเจ้านายเขาเนี่ยเป็นเจ้าของแผงเนี่ยเจ้าของตู้พระอย่างเงี้ยในร้านพระอะไรแล้วแต่เนี่ย ตัวเจ้านายจะมายืนทั้งวันก็ไม่ได้ครับบางทีเขาก็มีธุระมีโน่นมีนี่ไปซื้อพระไปงานโน้นงานนี้เขาก็ให้ลูกน้องเขายืน ถูกไหมเขาให้ลูกน้องหน้าตู้เขาเป็นคนยืนคอยรับ เวลาลูกค้าเขาจะมาขายมาเช่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ให้ก็ยืนรอก็เขาเรียกว่ายืนหน้าตู้อ่ะ นี่คือธุรกิจเด็กพวกนี้ก็จะมีงานทำไง มันก็เหมือนมีงานทำ นะได้วันละสามร้อยห้าร้อยหรือกินเงินเดือนเจ้านายเขาไปเขาก็มีงานทำ ถูกไหมครับ เนี่ยมันเป็นการส่งเสริมอาชีพที่มันถูกต้องนะ ดีกว่าเขาไปทำอย่างอื่นที่มันผิดกฎหมาย ถูกไหม อย่าไปดูแคลนเขา นะครับอย่าไปว่าเขาเลยโอ้ยพวกนี้เด็กหน้าตู้ไม่มีความรู้จบหมด คือบางอย่างเนี่ยมันจบป สี่ จบป สาม ไม่จบอะไรเลยถ้าเขาดูพระเป็นเนี่ยเขาเรียนครูพักลักจำอ่ะเขาเรียกว่ามีอาจารย์ที่ดีมี คนสอนที่ถูกต้องอ่ะมีของให้เขาเห็นเนี่ยบ่อยๆเขาก็จำได้ละว่าเอออย่างพระแบบนี้แบบนี้เป็นแบบนี้นะ น่าจะเก่งกว่าพวกเราอีกและเขาอาจจะทำอาชีพได้ดีกว่าเราอีกหาเงินสร้างเลี้ยงครอบครัวเขาได้ดี กว่าเราอีก ถูกไหมครับ พวกนี้มันส่องทุกวันไงมันเห็นพระทุกวันมันเจอคนโหหลากหลายอาชีพหลากหลายที่เอามาขายเห็นพระบ่อยๆไอ้เด็กหน้าตู้นี่แหละตัวสำคัญเลย นะกว่าจะถึงมือเจ้านายมันเนี่ยกว่าจะถึงมือเจ้าของร้าน ถูกไหมกว่าจะถึงมือเซียนใหญ่เขาก็เจอไอ้เด็กพวกนี้มันก็จะรับพระดูพระเบื้องต้น ไง ดูพระเบื้องต้นเหมือนกันเวลาเราไปงานประกวดเขาก็จะมีคนมารับพระก่อนมารับดูว่าพระแบบเนี้ยเข้าเกณฑ์ไหมถ้าเข้าเกณฑ์อาจส่งไปให้คณะกรรมการตัดสิน ก็เหมือนกันนะครับเพียงเช่นเดียวกัน คำว่าเด็กหน้าตู้ก็ ก็เหมือนกันเขาก็รับพระ นะดูพระเบื้องต้นเออเฮ้ยองค์นี้เข้าข่ายเข้าเขา ก็บางทีถ้าเจ้านายเขาไม่อยู่เขาก็ไปชวนคนอื่นมาดูหรือ ส่งรูปตัวนี้มันสบายหน่อยก็คือถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปให้กับ เจ้านายเขาเขาก็เห็นอ่าพระแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ถูกไหมครับเนี่ยคือหลักของความคำว่าเด็กหน้าตู้ไม่อย่าไปดูแคลนก็เลยอย่าไป นะด้อยค่าเขาเลยนะครับผมว่ามันเป็นอาชีพที่ถูกต้องอ่ะเป็นอาชีพที่ ที่ไม่ได้ไปคดไปโกงเอาใครมานะเขาทำอาชีพด้วยความสุจริตใจ นะและเขาก็จะเป็นผู้ที่มีทักษะหรือมีการเรียนรู้พระเครื่องเนี่ย หลายๆด้านทำให้เขาเก่งทำให้เขามีความสามารถมากขึ้นมากขึ้น ถูกไหมครับ เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องสนับสนุนด้วยซ้ำไปนะ ด้วยซ้ำไป เพราะว่า เมื่อเราสนับสนุนเขาแล้วนะครับเขาก็จะ เป็นคนที่ทำมาหากินได้ได้เก่ง นะ ได้เก่งขึ้น ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับพอดีขยับอันนี้นิดนึงนะพอดีขยับ แทนแป๊บหนึ่ง นะ วันนี้เราก็ได้คุยกันนะครับ คือมันได้ยินบ่อยๆอ่ะแล้วก็ไปดูแคลนบางคนก็ไปว่าไปดูแคลนครับว่าไอ้เด็กวานซืนเด็กหน้าตู้นะจะมาเป็นกรรมการจะเป็นไอ้เด็ก คือวันนั้นเขาอาจจะเป็นเด็กหน้าตู้ไงแต่วันนี้วันต่อปัจจุบันนี้เขาอาจจะเป็น เซียนใหญ่เป็นผู้มีความรู้ในเรื่องพระเครื่องก็ได้ ถูกไหมครับอาจจะเป็นคนที่มีความรู้ในเรื่องพระเครื่องก็ได้เราจะไป นะไปด่าเขาเมื่อสิบปีที่แล้วแล้วก็มานั่งว่าเขาเป็นคนอย่างง้นอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะผมว่ามันไม่ถูกหรอก ไม่ถูกหรอกเราก็ต้องให้เครดิตเขาให้ เขาเรียกว่าให้เกียรติซึ่งกันและกันอ่ะสังคมมันถึงจะอยู่กันแบบมีความสุขนะครับ มันถึงจะมีความสุขถ้าเมื่อไหร่เราไม่ให้เกียรติกันเราไม่ยอมรับกันที่ผมบอกนะ มันก็ มีแต่ความขัดแย้งไงมีแต่การทะเลาะเบาะแว้งนะ ยิ่ง นะคนที่มีมากกว่าไปดูแคลนคนที่มีน้อยกว่าหรือคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์มากกว่าไปดูแคลนคนที่เขาต่ำต้อยกว่า มันก็ยิ่งเกิดความรู้สึกว่าเอ้ยสังคมมันทำไมมันต้องมาดูแคลนกันมาด่ามาว่ากันทำไม นะครับอย่าดีกว่าผมว่านะ สังคมมันจะดีมันจะมีความสุขก็คือการให้เกียรติกัน การยอมรับกันนะ ที่ผมบอกอะ ตั้งแต่คลิปแรกๆที่ผมทำอะ ผมก็พูดถึงเรื่องคำว่าเซียน เพราะว่าทุกคนก็โอ๊ยทำไมต้องมาเป็นเซียน มึงเป็นเซียนจริงหรือไม่จริง โน่นนี่นั่นกัน ก็บอกแล้วไงฮะ เซียนพระมันไม่ใช่ คำว่าเซียนผู้หรือผู้ชำนาญการหรือผู้เชี่ยวชาญมันไม่ใช่วันเดียวสองวันเดือนหนึ่งสองเดือนอะไรอย่างเงี้ย มันถึงได้เป็นได้มีคนยอมรับได้ถึงเรียกเขา เขาต้องมีการฝึกฝนไง เขาต้องมีความรู้จริงๆ เขาต้องมีความเชี่ยวชาญจริงๆนะ เขาดู พระเป็นจริงๆ และเขาก็สำคัญสุดคือเขามี วัตถุมงคล ที่เขาเอามาให้เราดูเนี่ย มันเป็นข้อเท็จจริงที่เขาสะสมกันมา เราเพิ่งเริ่มบางคนเพิ่งคิดปีสองปีโอ้โหอะไรอย่างเงี้ยอวดตัวเองเก่งกว่าคนอื่นมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ แม้แต่ของแท้ยังบางทียังไม่มีไม่ดูไม่มีให้ดูเลย ดูแต่ของปลอมก็เสพของปลอมเสพเห็นมันซื้อง่ายขายคล่องนะยิ่งอะไรที่ที่บอกนะฮะมัน นะคลิปที่ผ่านมาผมก็บอกอะไรที่มันหายากอะไรที่มันนะ มันหายาก นะครับและมีพุทธคุณมีประสบการณ์มีเรื่องเล่าโน่นนี่นั่นก็ยิ่งมีมูลค่าราคาแพงอันนี้มันเป็นเรื่อง ปกติ ก็เล่ากันมาตั้งคลิปที่หนึ่งที่สองที่สามแล้ว สามสี่แล้ว ถูกไหมครับนี่มันเป็นข้อเท็จจริงไง ฉะนั้นแล้วก็พยายามนะครับตัวเราเองนะต้องพยายามทำความเข้าใจแล้วก็คิดให้มันเป็นกลางอย่าเข้าข้างตัวเอง ถ้าเมื่อไหร่การเล่นพระเครื่องและเมื่อไหร่ที่เราเข้าข้างตัวเองและคิดว่าตัวเองเก่งกว่าคนอื่นดีกว่าคนอื่นเนี่ย วันนั้นน่ะทั้งชีวิตนะครับพลาดไม่มีโอกาสที่จะได้พระแท้หรือพระดีๆ มันก็ไม่มี มันก็จะวนอยู่กับความรู้สึกของตัวเองนะครับคนเราเนี่ย คือยังไงมันก็เข้าข้างตัวเองอยู่แล้วไม่มีหรอกใครจะมาโทษว่าตัวเองไม่ดีไม่ดี ก็จะบอกดีทุกอย่างอ่ะดีทุกเรื่อง พระที่มีก็ไม่แท้ก็ดี ซึ่งมันเป็นเรื่องที่มัน ถ้าจะมาเรียนแบบนี้เรียนรู้แบบนี้มันก็ต้องยอมรับ หนึ่ง เขาเป็นเซียนเขามีข้อมูลเขามีวัตถุมงคลที่เขาสะสมกันมานะเขามีการซื้อขาย กันจริง นะเขาเห็นสิ่งเห็นวัตถุมงคลที่เอามาเยอะแยะไปหมด นะครับ เขาได้เปรียบเรา ถูกไหม เมื่อเขาได้เปรียบทุกเรื่องเนี่ยเขาก็จะทำให้เขาเก่งมากกว่าเราเราก็ต้องยอมรับและทุกวันนี้ที่พี่ผมบอกว่า มันเป็นความโชคดีในวงการพระเครื่องเรานะ เพราะเขามีการเอามาลง YouTube เอามาลงนู่นลงนี่ เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊ก ให้เราได้เห็นของจริง อธิบายชี้ตำนงตำหนิให้เราได้เห็น เนี่ยฮะความโชคดีของพวกเราเราก็เรียนนะครับเปิดใจเรียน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 ให้มากๆดูให้มากๆดูได้หลายคลิปดูได้หลายคน นะแล้วก็เอาของที่ตัวเองมีเนี่ยนะเอามาเปรียบเทียบกับเขาดูว่าเอ้ยมันมีมันใกล้เคียงไหมมันใช่มันโน่นนี่นั่นไหม ถ้าไม่ใช่เราก็เอาออกเอาออกเอาออกก็จนกระทั่งมันเหลือสมมติมีร้อยองค์เนี่ยสมมติท่านมีสมเด็จพันองค์ท่านก็เอาออกเอาออกเอาออก ดีไม่ดีท่านอาจจะได้พระแท้ ด้วยซ้ำไป ด้วยซ้ำไปแต่ถ้าเขาบอกว่านี่คือความชอบของใครการดูกันแล้วแต่เราผมบอกเลยถ้าเราบอกว่าเราชอบเราก็เก็บแต่เราไม่ต้องไปอวดคนอื่นเขาหรอกไม่ต้องไปขายว่าขายเขาบอกเขาไม่ซื้อไงมันไม่ตรงกับเขา แต่เราชอบเราก็เก็บแค่นั้นแหละครับไม่มีใครว่าใครหรอก นะ ถูกไหมครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็โอเคนะครับเดี๋ยว วันนี้ผมมี หลวงปู่ทวดนะครับแล้วก็เป็น พระ ที่หายากเหมือนกันแต่ว่าแท้เก๊ผมถึงบอกว่าผมไม่ได้การันตีของผม แต่ผมก็จะมีมุมมองแล้วก็วิธีดูของผมว่าเออมันพิมพ์แบบนี้หน้าตาแบบนี้พระแบบนี้มันมีโอกาสเป็นไปได้ หรือไม่ อย่างไร ผมชอบแบบนี้ผมก็เก็บผมใส่อยู่ อ่าผมใส่ติดตัวประจำผมชอบพระพิมพ์นี้ เขาเรียกว่าพระ หลวงปู่ทวดนะครับ พิมพ์นี้ก็น่าจะเป็นพิมพ์เขาเรียกว่าอะไร พิมพ์ใหญ่ไหล่จุดนะครับพิมพ์ใหญ่ไหล่จุด ก็คือวงการเรียกพิมพ์ C พิมพ์ใหญ่ไหล่จุด นะครับ คือวิธีการดูของผมก็คือว่าหนึ่งแหละผมดูที่พิมพ์พระก่อนนะ พิมพ์พิมพ์พิมพ์ C ก็จะต้องแบบหัว ที่ศีรษะหลวงพ่อเขาก็จะมีเนื้อเกินขึ้นมานะ เนื้อเกินที่ไหล่นะครับ ก็จะมี อะไรอ่ะเขาเรียกว่าตุ่มขึ้นมา คือตุ่มเนี่ยถ้ามันเกิดจากธรรมชาติเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าไม่มีคำว่ามันจะกดมันจะมีเกินขึ้นมา ฮะพวกนี้เขาเรียกว่าธรรมชาติไม่ได้จงใจที่จะให้มัน มันเกิดมันเกิดเองมันเป็นที่บล็อกพิมพ์เขา ถูกไหม ฮะถูกไหมครับนี่คือพิมพ์นะครับ คือที่ผมเคยเรียนทุกครั้งนะครับว่าการดูพระอะไรก็แล้วแต่เนื้อดินชินผงหล่ออะไร นะฮะให้ดูพิมพ์เพราะอะไรพระเกิดจากการแกะแกะพิมพ์ก่อนแกะพิมพ์แล้วค่อยมา กดมาสร้างรูปขึ้นมา ถูกไหมครับทำเป็นพิมพ์เป็นบล็อกหน้าตาแบบนี้แบบนี้ ถูกไหม คือพระองค์นี้เนี่ย นะ คือผมก็ดูดูนะครับดูจากอะไรดูจากคำว่าพิมพ์อ่าพิมพ์มันใกล้เคียงนะ นะมีเนื้อปูดมีเส้นเห็นไหมเส้นขีดแตกในบล็อก มีเนื้อมีปูดปูดขึ้นมานะครับ คือด้านข้างก็จะเป็นรอยหยัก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 ถูกไหมอันนี้มันเป็นธรรมชาติของการหดเหี่ยวการมีเกินเนื้อเกินถูกไหม อันนี้คือสิ่งที่ ที่เราพิจารณาเบื้องต้นถูกไหมครับมีเกินมีเนื้อเกินปูดขึ้นมาผิวไม่ขรุขระขรุขระ นะครับตามที่ครูบาอาจารย์ท่านบอก ถูกไหม คือเมื่อดูแล้วเออ พิมพ์มันน่าจะเป็นแบบนี้นะ นะก็มาดูในเรื่องของเนื้อหามวลสาร นะครับเมื่อมีมันตรงเห็นไหมเส้นสายรายละเอียดพวกนี้มันต้อง เส้นก็คมชัดลูกตามีไหมมีขีดอย่างเงี้ย คือพระองค์เนี้ยนะครับ ดูทางกายภาพแล้วก็เออก็ก็ดูพอใช้ได้อะพอดูแล้วมันก็มีโอกาส คือเนื้อเขาแบบว่า พอเขาเห็นไหม มันมีการเขาเรียกอะไรเอาไปใช้แล้วมันมี มีรอยแตกรอยกระเทาะออกมาเนี่ยเราก็จะเห็นเนื้อในนะเนื้อในของพระพระมีเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวเห็นไหม นี่คือลักษณะของของเนื้อพระ อันนี้จริงยังไงผมบอกแล้วไง ผมเป็นคนสะสมผมก็ดูในเรื่องของครูบาอาจารย์ท่านสอนยังไงก็ดูไปตามนั้นนะครับ เห็นไหมฮะมีมีเนื้อแดงนะมีเม็ดแดงๆมีเม็ดดำๆมีขาวๆคือนี่คือส่วนประกอบของพระเขาเรียกว่า นะฮะ ของ เอ่อหลวงปู่ทวดนะครับเห็นไหมฮะ นี่คือคือคือเนื้อเวลาโดนสัมผัสโดนใช้ไป ถูกไหม ถูกไหมฮะเนี่ย คือสิ่งที่ผมเออผมดูแล้วมันมีความใกล้เคียงนะเพราะพระเนี่ย ก็จะมีไขขึ้นมาเหมือนกันแต่ไขเขาจะขาวมันผุดขึ้นมาจากจากจากเนื้อผ้าคือไม่ได้โปะได้แปะเข้าไปนะครับก็ นะฮะ ก็ถือว่าเออมันมีความใกล้เคียงนะมันมีความรู้สึกว่ามัน นะกรรมวิธีการสร้างก็เหมือนกันเห็นไหมเป็นผ้ากดพิมพ์ด้วยมือเห็นไหมเขาก็จะย้ำนะจะมีรอยนิ้วมือทั่วไปหมดแล้วก็โรยด้วย นะครับโรยด้วย ผงแร่ นะครับแล้วก็กดเข้าไปผงก็จะลอยๆอย่างเงี้ย นะมันฝัง ลอยแล้วก็ฝังมันติดเข้าไปในเนื้อคือเวลา เข้าใจไหมฮะเวลาเรา กดพระเนี่ยกดแล้วก็เอามือนวดอย่างเงี้ยนวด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 แล้วก็โรยแล้วก็กดลงไป โรยผงแร่แล้วก็กดลงไปมันก็จะฝังเข้าไปในเนื้อ ดังนั้นลายนิ้วมือเนี่ยนะก็จะเต็มไปหมดเลย สำหรับหลวงปู่ทวดนะ หลวงปู่ทวดลายนิ้วมือก็จะเต็มไปหมดนะครับ ส่วนมวลสารนะที่ผมบอกนะเวลาเราดูพระใช้ในพระผิวเปิดๆนะ ครับก็จะมีนะฮะเม็ดดำเม็ดแดงพวกนี้ไอ้อย่างเงี้ยเป็นข้อสังเกตที่ ที่ดูนะแล้วเนื้อผ้านี่ก็จะมีความแกร่งนะฮะแห้ง คือพระหลายเกือบ สองสี่เก้าเจ็ดก็นี่ก็เกือบเจ็ดสิบกว่าปีละเจ็ดสิบกว่าปี นะ มันก็จะมีความแห้งความแกร่ง นะครับ ดูครับเนี่ยฮะ นี่คือมวลสารที่อยู่ในเนื้อพระจะมีดำมีขาวเม็ดขาวเม็ดแดงอย่างเงี้ยเม็ดดำเม็ดขาวเม็ดแดงนี่คือสิ่งที่มันปรากฏ นะครับ เวลาพระมันผ่านการใช้ นะฮะ ก็ดูง่ายนี่ขึ้นมานะครับดูง่ายขึ้นมา ดูความแก่ดูพิมพ์ที่บอกว่าครั้งแรกเราก็ดูพิมพ์พิมพ์ ถ้าพิมพ์เขาตรงนะครับตรงไหมอ่าหัวที่ผมบอกอ่ะเละอันนี้คือเดี๋ยวย้อนไปอีกทีนะดูหัวไหมมีขีมีเนื้อเกิน นะครับปากเส้นขีดถูกไหมฮะแต่ขีดแบบว่า ชัดเจนอ่ะเขาเรียกว่ามีรอยเป็นรอยขีดนะ นะที่ปากของท่าน รอย ตามขอบข้างเห็นไหมฮะรอย เป็นปุ่มปุ่มปุ่มป่าไม่เรียบนะไม่เรียบตึง มีรอยย่นย่นเหี่ยวเหี่ยวนะ มีคลื่นอย่างเงี้ยมีรอยมีคลื่น นะครับมีความเหี่ยวย่นเห็นไหมฮะมีความ อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นธรรมชาติ นะครับมันเป็นธรรมชาติเห็นไหม เนี่ย เป็นธรรมชาติของพระ เป็นธรรมชาติของพระ ถ้าเมื่อไหร่ผิวตึงๆมันๆนะ ก็ท่านก็ดูว่าควรจะเอามาพิจารณาต่อหรือเปล่า ถ้ามันเข้าเกณฑ์อ่าเราก็ดูเห็นไหมความคมของพิมพ์เนี่ยอย่างเงี้ย นะฮะเส้นสังคติเส้นอะไรเงี้ยเส้น ตำหนิในพิมพ์เห็นไหมเส้นอย่างเงี้ยมันต้องมองเห็นมันต้องเห็นชัด เนื้อใหญ่ๆอย่างเงี้ยคือหลวงปู่ทวดพิมพ์ ไอ้อย่างเงี้ย นะครับเนื้อว่านเก้าเจ็ดนี่ก็ ปลอมคือมีการทำเลียนแบบว่างั้นเยอะมากเยอะนะครับพระอะไรที่มันมีมูลค่าผมจะบอกให้ คลิป อี พี หน้าเนี่ยผมก็จะมาคุยกันครับว่าปลอมพระปลอมเนี่ยเขาปลอมแบบไหนไม่ได้ถึงขนาดว่าขั้นตอนแต่ว่าปลอมอะไรที่มันปลอมยังไงคำว่าปลอมพระ เราก็ค่อยมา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 คุยกันใน อี พี หน้าแต่ อี พี เนี้ยนะครับก็ ให้ท่านสังเกตนะครับ คือถ้าเราดูเราก็จะดูความเขาเรียกว่าความคมชัดของพิมพ์เห็นไหม ร่องมือลึกนะองค์พระลึก พวกเนี้ยเขาเรียกว่า ถ้าเป็น master พระเขาก็จะมีแม่แบบแรกๆฮะพอเอาไปก๊อปเนี่ยมันก็จะมีความว่าตื้นพิมพ์มันก็จะไม่ครบ แต่สำคัญสุดหลวงปู่ทวดเป็นพระเนื้อว่าน นะผสมดินกากยายักษ์ผสมเม็ดแร่มวลสารพวกนี้เราก็จะดูนี่ไหม ดูเนื้อถ้าเนื้อใช่ความเนี้ยมีขาวมีเม็ดแดงแดงดำพวกเนี้ยนะ มันก็ ก็มีความอุ่นใจ ได้ระดับหนึ่งแหละว่าเออมีโอกาสที่จะเป็นพระแท้ นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมพยายามที่จะลดเวลาให้มันน้อยลงไปเพราะว่าเราจะได้คุยกันหลายๆคลิปเวลามันอัดคลิปเยอะๆวันๆแล้วมันก็จะ memory มันจะเต็ม นะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปของผม อี พี ต่อไปเราก็ จะมาคุยกันคำว่าเมื่อ คลิปนี้คือเด็กหน้าตู้ คลิปหน้าก็จะมาพูดถึงในเรื่องของคนเดินพระอ่านะก็จะเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งที่ที่น่าสนใจเหมือนกันคนเดินพระ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณที่ทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ